มาครับ ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนแหลกท้ายนะครับผม นี่ อันนี้คือลูกค้า อันนี้แหลกคู่ตัวเดิมนะครับ และนี่เราก็ต้องการมาเปลี่ยนแบบเป็นแหลกตัวนี้นะครับ นี่เลยลูกค้าซื้อเพิ่ม โอเค ไม่ยากเลยครับผมในการเปลี่ยน <laughs> ก็แค่ลูกค้าถอดน็อตสี่ตัวแค่นี้ออก
สี่
แล้วก็ใส่เท่านั้นก็เสร็จแล้ว เงี้ย จะให้ดูเลยครับความสวยของเขา เราที่ต้องการเปลี่ยนแหลก
แต่น็อตเดิมจะใส่กับแหลกนี้ไม่ได้นะ
อืม
ต้องเปลี่ยนน็อตให้มันยาวขึ้นอีกห้ามิล
อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆว่าน็อตคู่ตัวรถไม่สามารถใส่ได้ ต้องใส่เป็นน็อต เอ้ย
ยาวขึ้น
ที่ยาวกว่า
ห้ามิล
ก็คือห้ามิลขึ้นไป อ่า โอเค อันนี้ อันนี้ เทียบกันดูเลย นี่ ก็จะยาวขึ้นมาหน่อย นี่ครับ มันถึงจะใส่ได้ โอเค อันนี้จะเป็นโช้คที่ลูกค้ารับนะครับ มันจะเกือบพอดีเลยใช่ไหมคือโช้คมันมีหลายโช้คเนาะ เออไม่ใช่โช้ค <laughs> คือแหลก แหลกมันมีหลายรูปแบบ ก็ขึ้นอยู่ว่าแหลกชิ้นนั้นน่ะ มันเป็นทรงไหน รูปแบบไหนนะครับ เอาแค่ว่า เออ รูน็อตสองรู
ตรง
อ่าสี่ตัวเนี้ย ตรงกัน หรือว่าระยะเท่ากัน บางอันก็จะเป็นแหลก แหลกที่แบบว่ามันมีโค้งข้างๆด้วย ก็ไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมแหลกมันมีหลายรูปแบบ คือเทียบรุ่นกันได้เลย ถ้าต้องการใส่แหลก นี่ครับ ใส่สีตัวนี้ครับ แล้วก็ยึดไปได้เลยอืม ขันให้แน่น แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ในการใส่แหลกนี่เลย เรียบร้อยครับ